悲しみに閉ざされて泣くだけの君じゃない。熱い胸きっと未来を。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับคลิปนี้นะฮะเรากลับมาเปิดการ์ดกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็จะเป็นการ์ดจากกล่องค่ายกบนั่นเองนะก็จะเป็นกล่องเอ่อรหัส สอง เอ็ม ศูนย์ แปด นั่นเองนะก็จะเป็นกล่องตระกูลสองหยวนนะฮะส่วนศูนย์แปดเนี่ยก็คือเป็นกล่องรุ่นที่แปดนะฮะของตระกูลสองหยวนของค่ายนี้นั่นเองนะซึ่งวันนี้เรามีทั้งหมดสามกล่องด้วยกันนะฮะหนึ่ง สอง สามและแน่นอนว่าเราจะเปิดเรียงกันไปทีละกล่องนะฮะกล่องละหนึ่งคลิปนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยซีรีส์นี้ก็จะมีทั้งหมดสามคลิปด้วยกันนะฮะสำหรับกล่องเอ่อ สอง เอ็ม ศูนย์ แปด นี้นะฮะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มมาที่กล่องแรกกันก่อนดีกว่านะนี่หน้าตากล่องจะเป็นประมาณนี้นะฮะมีห้าตัวละครอยู่บนหน้ากล่องรอบๆกล่องก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะก็จะมีตัวอย่างการ์ดรายละเอียดนะฮะนี่มี PTR ด้วยนะฮะ นี่ด้านหลังก็จะเป็นพวก รายชื่อนะฮะเป็นรายชื่อการ์ดนะฮะว่ามาจากเรื่องอะไรกันบ้างนะฮะแล้วก็จะเป็นรหัสการ์ดนั่นเองนะฮะก็จะมี การ์ด R การ์ด เอส อาร์ การ์ด เอส เอส อาร์ แล้วก็ PTR นั่นเองนะก็จะเป็นรายชื่อตัวละครนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นชื่อเรื่องนะฮะว่ามาจากเรื่องอะไรกันบ้างนะก็จะมีทั้งโค้ดกีอาร์ตเลิฟไลท์โอเวอร์ลอดกริดแมนเยอะแยะมากมายเลยนะฮะนี่เห็นไหมสำหรับ rate ของกล่องนี้นะฮะกล่องนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามสิบซองสามสิบซองเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นซองปกตินะจะมีการ์ด R กับ เอส อาร์ อยู่ในนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดซองไหนฮิตออกเนี่ยฮิตมันจะเป็น เอส เอส อาร์ นะฮะเป็น เอส เอส อาร์ ซึ่งจะมีทั้งหมดหกใบ ก็คือจะการันตีฮิตทั้งหมดหกใบนั่นเองนะแต่ถ้าเกิดกล่องไหนเนี่ยฮิตใหญ่อย่าง PTR ออกเนี่ยมันจะ กิน rate เอส เอส อาร์ ไปหนึ่งใบนะฮะก็คือ เอส เอส อาร์ เนี่ยจะเหลือแค่ห้าใบส่วนอีกหนึ่งใบใบที่หกก็จะแทนที่ด้วย PTR ไปนั่นเองนะซึ่งไอ้เจ้า PTR เนี่ยมันไม่การันตีนะมันจะสุ่มออกแค่บางกล่องเท่านั้นนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะฮะขอไปไวนิดนึงนะสำหรับกล่องนี้เพราะว่ามันตั้งสามสิบสอง มาเรามาเริ่มกันที่ซองแรกกันดีกว่านี่สำหรับกล่องค่ายนี้ถ้าจำไม่ผิดหน้าการ์ดมันจะอยู่ฝั่งนี้อ่าใช่ไหม นี่หน้าการ์ดจะอยู่ฝั่งเอ่อด้านหลังซองนะฮะเปิดมา ใบแรกก็เป็นน้องคนนี้นะเป็นการ์ด R ก่อนก็เป็นการ์ด R นะฮะตามสไตล์กล่องของค่ายนี้นะฮะเวลามีกล่องรุ่นใหม่ออกมาเนี่ยมันจะมีการ์ด R กับ เอส อาร์ จากรุ่นก่อนปนมาด้วยนะฮะในที่นี้ก็คือกล่องนี้เนี่ยมันกล่อง สอง เอ็ม ศูนย์ แปด ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการ์ดรุ่นก่อนที่ปนมาเนี่ยก็จะเป็นการ์ด R กับ เอส อาร์ จากกล่อง สอง เอ็ม ศูนย์ เจ็ด นั่นเองนะฮะก็จะเป็นสไตล์ของค่ายนี้เขานะไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนะฮะ นี่อันนี้ของรุ่นใหม่นะมันจะเรียงสลับกันนะใหม่เก่าใหม่เก่านะฮะมันจะสลับกันแล้วก็ เอส อาร์ นะฮะนี่ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะจากไอ้ดันเจียนอะไรสักอย่างป่ะอันนี้นะ แล้วก็ เอส อาร์ อีกหนึ่งใบนะฮะ นี่อันนี้คือ rate ปกติของแต่ละซองนะ เป็น rate ปกติสำหรับกรณีที่ไม่มีฮิตออกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น rate ปกติเลยนะฮะ อธิบายพวก rate พวกการออกอะไรไปคร่าวๆแล้วคราวนี้เนี่ยผมจะขอไปไวๆเลยก็แล้วกันนะ ถ้าเป็นตัวละครที่ไม่รู้จักเป็นพิเศษเนี่ยผมก็จะขอข้ามๆไปเร็วๆเลยก็แล้วกันนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ และ เอส อาร์ ฮะ และ เอส เอส อาร์ ใบที่หนึ่งมาแล้วฮะ ฮิตใบแรกของเรานะฮะ ฮิตใบแรกของเราเป็น เป็น เป็นน้องคนนี้เลยนะฮะ ไม่รู้จักแต่น่าจะมาจากเกนชินหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ มาแล้วฮะ โอ้เป็นตัวเดียวกับหน้ากล่องเลยนี่หว่าเนี่ย เห็นไหม เป็นตัวเดียวกับหน้ากล่องเลยนะฮะ คนนี้นะฮะ ฮิตใบแรกมาแล้ว มาดูที่ใบนี้กัน นี่ โอ้ย ใบนี้สวยนะฮะ มาในชุดแบบว่าวิวเลยนะฮะ ใบต่อมาฮะ ขอไปเร็วๆหน่อย อ่า โอโนเดระฮะ จากกล่องรุ่นก่อนนะ แล้วก็ เอส อาร์ มีหูแบบนี้เสามาแน่นอนนะ แล้วก็ยังเป็น เอส อาร์ อยู่นะฮะ เป็นนิโก้นะ จากเลิฟไลท์ ซองต่อมาฮะ เปิดมาที่น้องคนนี้เลยนะ แล้วก็การ์ดเก่า การ์ดใหม่ โอ้ อันนี้คุ้นๆแฮะ จำชื่อเรื่องไม่ได้แล้ว แต่คุ้นๆอยู่นะ แล้วก็ อ่า แล้วก็ เอส อาร์ โอ้ คนนี้น่าจะคานันนะฮะ จาก เลิฟไลท์ ซันชาย นั่นเองนะ นี่ แล้วก็ เอส อาร์ รินนะฮะ สามสิบ ซองยาวๆไปฮะ เปิดมาที่อาร์ตใหม่นะฮะ แล้วก็ Miku ของกล่องเก่า แล้วก็ใบใหม่ แล้วก็กล่องเก่า แล้วก็ เอส อาร์ โอ้ เอส อาร์ ใบนี้ดูอลังการจังนะฮะ สีสันดูอลังการมากนะ แล้วก็ เอส อาร์ อยู่คิสนะไอฮะ ปั๊บ ซองนี้ฮะ เปิดมาที่ไม่รู้จักนะฮะ แล้วก็จิโตเกะฮะ จากกล่องเก่า แล้วก็คอนจิกิโนะยามิฮะ โอ้โห จากทูลบลูนั่นเองนะฮะ น้องยามิจังของเรา อือหือ เนี่ย เป็นอาร์ตที่ลายเส้นก็ค่อนข้างเหมือนกับในอนิเมะอยู่นะ อืม แต่รู้สึกว่าส่วนสูงเนี่ยมันจะดูเป็นผู้ใหญ่ไปหน่อยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ สวยดีนะ แล้วก็การ์ด R แล้วก็ เอส อาร์ ซ้ำนะฮะ แล้วก็ เอส เอส อาร์ ใบที่สองมาแล้วฮะ เอส เอส อาร์ ใบที่สองมาแล้วเป็น ชึบ อืม ก็ยังคง เออไม่รู้จักนะฮะ ยังคงไม่รู้จักว่าเป็นใคร สองใบนี่เป็นตัวละครที่ไม่รู้จักทั้งคู่เลยนะฮะ เปิดมาใบนี้ฮะ ดูทรงน่าจะพวก Idol Master ไหมพวกนี้ ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ อ้าว อะไรนะไวโอเลตใช่ไหมกล่องเก่า แล้วก็โมโมจากกล่องเก่าฮะ แล้วก็เอมิเลีย สวยๆ งามๆไปนะฮะ มาดูกันว่า PTR จะออกหรือเปล่านะฮะ กล่องแรกในคลิปนี้ PTR จะมาตั้งแต่กล่องแรกเลยไหม เอส อาร์ และ เอส อาร์ อยู่นะฮะ นี่ซองต่อมาฮะ เปิดมาที่การ R นะ แล้วก็ R R อ๋อติดมาสองใบนะฮะนี่ เอส อาร์ นะฮะ แล้วก็ยังเป็น เอส อาร์ อยู่ ป๊าบป๊าบป๊าบเอาติดมาสองใบแค่ <laughs> อะไรวะ หยิบติดมาสองใบสองซองติดแล้วเนี่ย แล้วก็ เอส เอส อาร์ ฮะ เหมือนจะเป็น เอส เอส อาร์ ใบที่สามฮะ เอส เอส อาร์ ใบที่สามเป็น ชึบ อือหือ จะว่าคุ้นก็คุ้น จะว่าไม่คุ้นก็ไม่คุ้นจาก Overlord นะฮะ เป็นชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้อะจาก Overlord อะว่าจะดูหลายรอบแต่ยังไม่ได้ดูเลยเรื่องนี้นะฮะ แล้วก็ซองนี้ฮะ ป๊าบ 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 อืมจากกริดแมน แล้วก็ เอส อาร์ นะฮะ โอ้โห ใบนี้มาอีกแล้ว แล้วก็ เอส อาร์ ไปอีกหนึ่งใบ ซองต่อมาฮะ เปิดมาที่ คนนี้น่าจะดูจากยูนิฟอร์มแล้วคุ้นๆนะฮะว่าน่าจะจากไอโรงเรียนพนันอะไรสักอย่างปะไม่แน่ใจ อืม อันนี้น่าจะแนวไอดอลนะฮะ แล้วก็ เอส อาร์ แล้วก็ เอส อาร์ อยู่นะฮะ ฮิตออกมาสามใบแล้วนะฮะ ยังเหลืออีกสามใบ มาดูกันว่าอีกสามใบที่เหลือเนี่ย จะเป็น เอส เอส อาร์ ล้วนหรือว่าจะมี PTR แทรกมานะฮะ มาลุ้นกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะฮะ ยังไม่ถึงครึ่งทางแต่ว่า เอส อาร์ มาแล้วสามใบ อือมาเร็วเหมือนกันนะ แล้วก็ยังเป็น เอส อาร์ อยู่นะ เริ่มเว้นช่วงแล้วนะฮะ เอส เอส อาร์ เริ่มเว้นช่วงแล้ว เริ่มเว้นช่วงแล้วฮิตของเรา อือและก็ เอส อาร์ อยู่ อ้าว อ้าว เริ่มเว้นช่วงเว้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เอส เอส อาร์ เริ่มเว้นช่วงฮะ อ้าวติดมาสองใบนี่ แล้วก็ยังเป็น เอส อาร์ อยู่อาเนี่ยอาเนี่ยเนี่ยกล่องเก่าจำได้ แล้วก็อันนี้ฮะ การ์ด R ก็น่าจะซ้ำๆกันแล้วนะฮะ เพราะว่ามันก็หลายซองแล้วนะ ซ้ำทั้งอ้าวใบที่สี่มาแล้วฮะสำหรับฮิตของเรานะฮะ เอส เอส อาร์ ใบที่สี่ฮะเป็น ชึบ อือน่าจะสาวมาป่ะ มีหูแบบนี้ น่าจะสาวมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหลืออีกสองใบนะฮะสำหรับฮิต สองใบที่เหลือจะเป็น เอส เอส อาร์ ปกติ ตามเรทปกติของกล่องหรือว่าจะเป็น PTR อ้าวต้องมาลุ้นกันนะฮะแต่ว่าซองนี้โอ้โหอันนี้ อะไรวะเดทอะไรป่ะคนนี้ ชื่ออะไรวะโคโทริป่ะวะ <laughs> ลืมจะไม่ได้นะฮะแต่คุณคุณว่าน่าจะจากเดทอะไรนะฮะ มาซองต่อมาเลย ตอนนี้น่าจะผ่านมาประมาณครึ่งทางได้แล้วนะฮะ ครึ่งทางได้แล้ว แล้วก็อ้าว เอส อาร์ ปกติ น่าจะผ่านมาครึ่งทางได้แล้วนะฮะฮิตมาแล้วสี่ เหลืออีกสอง อีกสองใบจะเป็นอะไรนะฮะ มาลุ้นไปพร้อมๆกัน สามกล่องนี้จะมี PTR แตกหรือเปล่า ก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะ ถ้าจะไม่ผิดกล่องสองหยวนอันนี้มันจะมี PTR ลับด้วยนะ จะมี PTR ลับด้วยนะใน list card มันจะเป็นภาพแบบเงาๆนะฮะมันจะไม่เห็นตัวละครมันจะเป็นเงานะฮะแล้วก็ยังเป็น เอส อาร์ อยู่นะฮะ มาซองนี้ฮะ ซองนี้จะมีอะไร ออกมาหาเราหรือเปล่า มาริน เป็น art เดิมจากกล่องเก่านะฮะ แล้วก็ เอส อาร์ เดี๋ยวนี้คนเขาเลิกอินกับมารินหรือยังอะ <laughs> แต่ก่อนเนี่ยโหคนอินกันมากการ์ดนี่ขายดิบขายดีนะการ์ดมารินเนี่ย อ้าวมาแล้วฮะใบที่ห้าเป็น เอส เอส อาร์ ฮะฮิตใบที่ห้าของเราเป็นอืม เป็นใครวะเนี่ย <laughs> ก็ยังคงเป็นตัวละครที่ไม่รู้จักนะฮะ เป็นใบที่ห้าแล้วนะฮิตของเรา มาลุยกันต่อฮะ เปิดมาซองนี้ฮะ ซองนี้จิโตเกะ แล้วก็ เอส อาร์ ยังไม่มีอะไรฮะ ใกล้แล้วฮะใกล้หมดละอันนี้ก็เปิดมาที่ยามี นี่ แล้วก็ไอตัวนี้น่าจะไอเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะฮะ แล้วก็ เอส อาร์ ของเราเป็น แม่สาวหัวชมพูนะได้ใบสุดท้ายข้างหลังเป็น เอส อาร์ อยู่นะฮะยังไม่มีอะไร ซองนี้ฮะฮิตยังเหลืออีกหนึ่งใบ จะเป็น เอส เอส อาร์ ตามเรทปกติหรือว่ามันจะเป็น PTR ยังไม่มีอะไรนะซองนี้ เหลืออีกสี่ซองฮะ สี่ซองสุดท้าย PTR ต้องออกแล้วปะ เนี่ย สี่ซองสุดท้าย PTR ต้องมาแล้วล่ะ มันต้องมาแล้วล่ะ มันต้อง มายังไม่มาฮะ อือหือ มาฮะ สามซองสุดท้าย PTR ต้องมาละ PTR ต้องมาละ ผมจะ ผมจะไม่แง้มแล้วนะ ผมจะแบบเปิดแบบปั้งไปเลยนะ ผมจะไม่แง้มดูละ เอาแบบจบๆไปเลยนะฮะ เอาแบบจบๆไปเลย ผมจะไม่แง้ม ผมจะไม่แง้ม โอ้ยังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ สองซองสุดท้าย สองซองสุดท้ายฮะ ผมจะเปิดตู้มไปเลยนะ ผมจะไม่แง้มแล้วนะ เอาแบบตุ้มๆไปเลยนะฮะ เอาแบบตุ้มๆไปเลย ให้มันจบๆไป ให้มันรู้กันไปนะฮะ ให้มันรู้กันไป โอ้โห เอส เอส อาร์ ฮะ เป็น เอส เอส อาร์ นะฮะ ฮิตใบสุดท้ายของเรา PTR ไม่แตกนะฮะสำหรับกล่องนี้นะ อือหือแล้วก็ซองสุดท้ายฮะ ก็ไม่น่าเหลืออะไรละนะฮะนี่ โอเค มาสรุปฮิตกันดีกว่านะฮะ ฮิตที่เราได้ก็จะมีทั้งหมด หก ใบนะฮะ ตาม rate ปกตินะ แล้วก็ PTR ไม่แตกนะฮะ ก็จะเป็น เอส เอส อาร์ ทั้ง หก ใบเลยนะฮะ ก็จะมีนี่ใบนี้นะ น้องลงไปทำอะไรในถังขยะเนี่ย <laughs> ลงไปทำอะไรในถังขยะวะ แล้วก็นี่ใบนี้นะ ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า และใบที่หกนะฮะ หกใบตามนี้นะฮะสำหรับฮิตกล่องนี้ โอเคฮะ อีกสองกล่องก็ไว้มาตามกันต่อในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่า PTR จะออกมาหาเราหรือเปล่านะฮะในสองกล่องที่เหลือนะฮะ หรือว่าเราจะเกลือ PTR กันนะฮะ ก็เอาไว้มาลุ้นกันต่อในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ